แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีมาก่อน เขาเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลทุกคนทราบดี และพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
โอเคสวัสดีพี่น้องชาวเขาชะเมาครับ <laughs> พี่เขาบอกว่ามันมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนนี้นายกอบจตัวจริงแล้วเนี่ยแสดงว่ามีคนหนึ่งเป็นแคนดิเดตคนหนึ่งเป็นนายกคนต่อไป ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเขาชะเมานะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็รู้สึกภูมิใจครับที่วันนี้ได้ลงพื้นที่เขาชะเมาอีกครั้งมาหาเสียงกับพ่อแม่พี่น้อง และมีแคนดิเดตดีๆนะครับ อย่างพี่ถังทรงธรรมคนนี้ รู้สึกภาคภูมิใจครับ ตอนเป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นคนเริ่มกระบวนการสรรหา เริ่มไปเปิดตัวที่ภูเก็ตบ้างที่เชียงใหม่บ้างนะครับ ก็ได้คนเก่งๆมาเยอะ แต่ว่าของพี่ถังนี่ตั้งแต่เป็นตอนพรรคประชาชน ผมอาจจะยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการ แต่พอได้เห็นทรงของพี่เขาแล้วเนี่ย ถือว่าพอได้ไหมครับพี่น้องครับ เอาอยู่นะ ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาชะเมาที่นี่ แล้วก็ผ่าน Friends Talk ได้ว่าคนนี้จะเป็นนายกอบจ สายสิ่งแวดล้อมอันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอน เขาจบปริญญาเอกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำงานอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วตอนนี้มาเสนอตัวเป็นนายกอบจระยอง ต้องตบมือดังๆให้กับพรรคประชาชน ตบมือดังๆให้พรรคประชาชนระยอง แล้วก็ตบมือให้กับ ทีมงานจังหวัดของระยองด้วยครับ ที่ทำงานกันเป็นทีม แล้วสรรหาคนดีๆ คนเก่งๆ ตัวจริงเสียงจริง ไม่เพ้อฝัน เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องชาวระยองได้ โดยเฉพาะวันแบบนี้นะครับ วันส้มๆ แต่น่าเสียดายที่ไอ้วันส้มๆ นี่มันไม่ใช่แค่สีของพรรคประชาชนหรืออดีตพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่ มันเป็นสีฝุ่น PM 2.5 ครับพี่น้อง วันนี้นี่ 159 ตอนนี้ยังสีแดงอยู่ เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆจะกลายเป็นสีส้มแล้ว ทุกวันนี้นี่ปัญหาฝุ่นในระยองเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง มีทั้งเรื่องการเผาจากการเกษตร มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับ นิคมอุตสาหกรรมเมื่อคืนนี้เห็นเต็มโซเชียลเลยใช่ไหมครับ ที่โรงงานแล้วก็กำลังโอ้โหปล่อยควันกันอย่างไม่เกรงใจประชาชนชาวระยองเลยใช่ไหมมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมการก่อสร้างต่างๆ นานา คนที่จะแก้ปัญหาให้ทั้งเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม และเรื่องเศรษฐกิจให้ไปคู่กันได้ คือระยองเนี่ยเศรษฐกิจดีอย่างที่เมื่อกี้ผมได้ยินแล้วคุณน่าจะเป็นทีมสจพูดมาว่าระยองนี่โอ้โหรายได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ควรที่จะแลกมาด้วยสิ่งแวดล้อมหรือแลกมาด้วยเรื่องสุขภาพ และถ้าสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยระยองก็จะยั่งยืนสิ่งต่างๆนานาชีวิตคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนก็จะไปได้ดีขึ้น ผมเลยหวังเลยครับว่าเมื่อพี่น้องประชาชนเข้าคูหาวันที่1 กุมภาแล้วกาหมายเลข3บัตรใบสีชมพูนะบัตรใบสีชมพูกาหมายเลข3ให้กับพี่ถังทรงธรรมเป็นนายกอบจเนี่ยเขาจะเป็นนายกอบจ สายสิ่งแวดล้อมตัวจริงเสียงจริงอันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงท่านต้อง เข้าคูหา กาหมายเลข3ให้กับพี่ถังส่วนใบสีเขียวเป็นใบสจนะครับท่านต้องดูว่าไอ้ใบสจอันนี้เนี่ยแต่ละเขตก็แต่ละอำเภอก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วทีมงานจังหวัดเนี่ยนอกจากจะทำงานเป็น นโยบายรายจังหวัดแล้วเนี่ยยังมีนโยบายรายอำเภอด้วยเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยทำงานกันอย่างเป็นทีมทำงานกันอย่างมีคุณภาพเฉพาะภายในจังหวัดแต่ในขณะเดียวกันเลือกเขาคนเดียวเนี่ยได้3เด้งพอเลือกปุ๊บก็จะได้สส5คนอย่างคุณโยพงศธรที่เป็นสสเขตนี้ผมมาที่นี่ผมก็เคยมาหาเสียงให้เขานะครับก็ชนะนะครับก็หมายความว่าจะได้สสเขตทั้ง5คนทำงานกับพี่ถังด้วยนะครับอันนี้เป็นเด้งที่2แล้วได้เขาทำงานอันที่1ได้สสอันที่2อันที่3ก็คือจะได้ประธานกรรมาธิการเก่งๆของพรรคประชาชนนะครับมาช่วยโดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องกับสิ่งแวดล้อมนะครับคนที่จัดการขยะคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับช้างป่าเพราะฉะนั้นช้างป่าขยะ PM 2.5 ในระยองสามารถได้รับการแก้ไขแน่นอนเลือกเขาคนเดียวได้3เด้งผมคิดว่า ขอบคุณมากครับ ผมคิดว่าไม่มีแคนดิเดตคนไหนหรือผู้สมัครคนไหนที่ให้ได้มากเท่ากับพี่ถังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้าคูหากันอย่างพร้อมเพรียงวันที่1 กุมภาพันธ์คูหาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเข้าไปเนี่ยมันจะมีบัตร2ใบนะครับใบสีชมพูกับใบสีเขียวนะครับใบสีชมพูเนี่ยคือใบเลือกนายกนะครับดูหน้าสีชมพูหวานๆของเขาไว้จำไว้เลย ว่าโอ้โหถ้าเข้าไปสีชมพูนี่ต้องเห็นหน้าพี่ถังหน้าพี่ถังคือหมายเลข3นะครับสีเขียวเนี่ยคือสอบจ.เป็นฝ่ายสภานะครับก็อยากได้คนของเราเข้าไปเหมือนกันแต่ยังไม่บอกเบอร์ตอนนี้เพราะว่าท่านต้องดูครับว่าแต่ละเขตแต่ละอำเภอของท่านเนี่ยได้หมายเลขมันอาจจะไม่ใช่หมายเลข3มันอาจจะเป็นหมายเลข3หรือไม่3ก็ได้ปวดหัวเนอะ นี่ขนาดผมเป็นอดีต นักการเมืองผมยังปวดหัวเลยว่าทำไมมันต้องจำอะไรกันเยอะขนาดนั้นทำไมมันต้องยากลำบากขนาดนั้นแต่ไม่เป็นไรขอให้ประชาชนตั้งสตินะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับข้อมูลแล้วเข้าไปใบสีชมพูกาหมายเลข3นะครับส่วนใบอีกใบหนึ่งใบสีเขียวให้ ให้กาอีกหมายเลขหนึ่งนะครับให้ท่านสังเกตดูได้เลยว่าแต่ละพื้นที่เป็นอะไรอย่างเขาชะเมานี่ได้หมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ในพื้นที่เขตนี้คนที่ฟัง Friends Talk อยู่ไม่ต้องจำนะครับถ้าในพื้นที่นี้เนี่ยกาสีชมพูกาหมายเลข3เหมือนเสื้อพี่เลยครับหมายเลข3อย่างนั้นนะครับส่วนใบสีเขียวเหมือนเสื้อข้างในพี่นะกาหมายเลขหนึ่งครับพี่กาหมายเลขหนึ่งก็เพราะฉะนั้น3กับ1นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเราลงไปพบปะถ่ายรูปกันให้หายคิดถึงนะครับขอบคุณมากครับ